ดีค่ะ ลูกค้าค่ะกลับมาคุยกับเจ๊ติ๊กอีกเช่นเคยนะคะจาก TZEvent ค่ะ ลูกค้าค่ะรอบนี้เจ๊อยู่ประโคนชัยค่ะ บรีรัมย์ ตัวนี้เป็น Product Standard เริ่มต้นนะคะ ตัวเริ่มต้นเลยอยู่ที่130,000ค่ะ แต่ลูกค้าวางท็อปปิ้งไว้เยอะเพิ่มท็อปปิ้งไว้เยอะ 1 มีบาร์นะคะ บาร์นั่งรอบ 2 ชิ้นงาน แล้วก็ตะแกรงราวกันตกค่ะบตดอีก1ชิ้นงาน ปูกระเบื้องทั้ง2ชั้น หลังคา PU ค่ะ แล้วยื่นกันสาดออกมาอีกค่ะ ราคาลูกค้าสามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ยังไม่รวมขนส่งและรากฐาน รากฐานลูกค้าทำไว้รอ เพิ่นเทปูนไว้หมดเลย ทั้งผืนใหญ่เลย หน้าหนาวแล้วนะคะ รักษาสุขภาพ โครงสร้างตัวนี้อยู่ที่3x6 กวาไนท์ทั้งหลังค่ะ นี่เป็นโครงเปล่านะคะ มีหลังคาเมทัลชีทรองรับ เวลาถ้าสมมุติว่าหากเกิดอุบัติเหตุมันเป็นชั้นที่2 เป็นโครงเปล่าแต่มีหลังคาด้วย ฝนน่ะ เวลามันต้องแจ้งอีกเรื่องนึง ถ้าลักษณะอย่างเงี้ยทรงโมเดิร์นหมาแงน ถ้าฝนมันตกแรงมันสาดเข้าตัวบ้านอยู่แล้ว อันนั้นน่ะเป็นที่ทราบกันดี เพราะฉะนั้นตัวนี้สำหรับต่อเติมนะคะ หรือเอาไว้อย่างนี้ไว้ชมวิวไว้กาแฟไว้นั่นไว้นี่แล้วแต่ลูกค้า แล้วแต่ลูกค้าจะ DIY เลยค่ะ ถามว่าถ้าลมแรงๆ เหมือนบ้านทั่วไปเลยค่ะ บ้านเจ้าไปบ้านเจ๊ก็ไม่เหลือนะคะ หลังคาไปค่ะ มีสิทธิ์ไปได้ ลมต้องแรงจริงๆนะคะ เป็นโครงสร้างเหล็กกวาไนท์นะคะ ค่อนข้างแข็งแรงการเชื่อมเราก็ค่อนข้างนะคะทำมาหลายปีแล้ว ขึ้นแปรแล้วค่ะ มันก็ดีกว่าเถียงนานะ130,000ค่ะ130,000ความหนาของเหล็กอยู่ที่ 2.3 Product เก่า 2.0 ปีนี้เพิ่มเป็น 2.3 แต่ยังคง Product เก่าลูกค้าสามารถเลือกได้ 2.0 Product ใหม่จะมีการปรับราคาขึ้น 2.3 ราคาเพิ่มขึ้นอีก 5% ค่ะ มี option มี choice ให้ลูกค้าเลือกเสมอค่ะทำตามงบนะคะ5 บาท 10 บาทไปซื้อขนมกินก่อนค่ะทำตามงบ 5 บาท 10 บาทไปซื้อขนมกินก่อนนะคะไว้นางเบิงก่อนค่ะ ช่วงนี้เจ๊ต้องแจ้งหลายๆท่านไม่ใช่บริษัทใหญ่นะคะ แต่มีงานให้ทำตลอดทั้งปีทีมและเจ๊ด้วย ไม่มีการผ่อนนะคะ เราชำระอยู่3งวด ลูกค้าหลายท่านถามเข้ามา คิวผลิต 10% สั่งผลิตอีก 50% วันส่งอีก 40% สามารถแบ่งจ่ายได้3งวดค่ะ สรุปว่าผ่อนได้3งวดนะคะ ลูกค้าขา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ สเปคนี้นะคะ สเปคนี้ สเปคนี้เลย Product เริ่มที่130,000เจ๊มีหลาย Product นะคะ ขอกันเข้ามาได้ มีสเปค rate ราคาค่อนข้างชัดเจนค่ะ อย่างนี้สำหรับดูเป็นเห็นไอเดียไว้ต่อเติมนะคะ งบน้อยๆ ค่อยๆ บานปลายค่ะ แจ้งไว้เลย ลมแรงมาย้ำอีกทีจะไปไหม พายุเข้าค่ะ หลังคาไปแน่ๆ บ้านเจ้าไปบ้านค่อยก็ไม่เหลือนะคะ ลูกค้าค่ะ จบค่ะ จบคำถาม ฝนมาอย่างเงี้ยมันสาดไหมสาดแน่นอนค่ะ ลูกค้าค่ะ ฝนมาแรงๆสาดค่ะ กวดออกนะคะน้ำกวดออก เราจะทำเอียงไว้นะคะ พื้นเราจะทำเอียงไว้อยู่ ขังน้อยถ้าขังก็ขังน้อย อันนี้ลูกค้าออเดอร์ pre-order ไว้น่าจะเป็นที่ชมวิวนะคะ ชมวิว ไม่ร้อนหรอกค่ะลูกค้าค่ะร่มกกเทศเทศเยอะ เรามีหลาย Product มาก ทั้งโครงสร้างผลิตออกมาทั้งบ้านเต็มหลังจะเล็กจะใหญ่นะคะ ย้ำอีกทีเลยเงินถึง พึ่งเจ๊ได้ค่ะ เจ๊คนทำงานค่ะ สั่งจ่ายมา ตรงตามสเปค ตรงตาม Product แน่นอน แข็งแรงทนทานใช้งานได้เต็มอัตรา โครงสร้างกัลวาไนซ์ทั้งหลังรับผลิตบ้านน็อกดาวน์ส่งทั่วไทย TZEvent เจ๊ติดกับบังซาค่ะ ทีมน้อยๆนะคะออยศิลป์แต่ทำจริงค่ะ ฝากฮักกันแพ่งกันติดตามผลงานคนทำงานกันแน่เด้อค่ะ